ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Auto ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก ครอบคลุมตั้งแต่รถยนต์สมรรถนะสูงไปจนถึงระบบป้องกันประเทศที่ซับซ้อนที่สุด วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีการบินทางทหาร เพื่อสำรวจ Elbit Hermes สี่ร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อากาศยานไร้คนขับแบบยุทธวิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในโดรนที่มีความน่าเชื่อถือและหลากหลายการใช้งานมากที่สุดในกลุ่ม พัฒนาโดยบริษัท Elbit System จากอิสราเอล Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ได้ถูกใช้งานมาหลายปีในหลายประเทศ แต่การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับสมรรถนะขึ้นไปอีกขั้น โดรนรุ่นนี้ขึ้นชื่อด้านระยะเวลาการบิน ความแม่นยำ และความยืดหยุ่นทำให้เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับภารกิจลาดตระเวน เฝ้าตรวจและแม้กระทั่งปฏิบัติการโจมตีบางประเภท Elbit Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์โรตารี่ประสิทธิภาพสูงที่สามารถทำภารกิจระยะยาวได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ด้วยความเร็วเดินทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพดานบินปฏิบัติการสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตทำให้สามารถทำงานได้ในสภาพอากาศที่หลากหลาย พร้อมรักษาการบินให้มีเสถียรภาพและให้ผลลัพธ์จากเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพสูง ตัวโครงสร้างลำตัวเป็นทรงกระบอก ปีกตรงติดตั้งสูงและหางรูปตัว วี ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ รุ่นล่าสุดมาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัย ระบบนักบินอัตโนมัติที่แม่นยำ และระบบจัดการเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ปฏิบัติการควบคุมภารกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือความสามารถบรรทุกอุปกรณ์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับภาพแบบ electro-optical และอินฟราเรดาร์แบบ Synthetic Aperture และเลเซอร์ชี้เป้าสำหรับการได้มาซึ่งเป้าหมาย ระบบเหล่านี้สามารถส่งข้อมูลข่าวกรอง การเฝ้าตรวจและการลาดตระเวนแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บังคับบัญชาทางทหารสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากบทบาท ไอ เอส อาร์ แบบดั้งเดิมแล้วโดรนรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีน้ำหนักเบาสำหรับการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธวิธี เพิ่มความหลากหลายขององค์การปฏิบัติการ ชุดเซ็นเซอร์ได้รับการปรับปรุงให้มีกล้องความละเอียดสูงขึ้น และระบบกันสั่นที่ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดแม้บินที่ระดับสูงหรือในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ระบบสื่อสารของ Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็อยู่ในระดับแนวหน้าโดยมีการเข้ารหัสข้อมูลและเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม ทำให้สามารถควบคุมและติดตาม ยู เอ วี ได้จากระยะไกลเกินสายตาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับภารกิจที่ยาวนานในพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่เสี่ยงสูง สถานีควบคุมภาคพื้นได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกสบายต่อผู้ใช้งาน พร้อมซอฟต์แวร์วางแผนภารกิจและเครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้การปฏิบัติงานที่ซับซ้อนง่ายขึ้น ความทนทานของเครื่องยังได้รับการพิสูจน์จากการปฏิบัติการในหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่การลาดตระเวนชายแดน ภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายไปจนถึงการช่วยเหลือในภัยพิบัติและการตรวจสอบสิ่งแวดล้อม ข้อดีอีกอย่างของ Hermes สี่ร้อยห้าสิบ คือการบำรุงรักษาที่ต่ำการออกแบบแบบ modular ช่วยให้สามารถเปลี่ยนอะไหล่และอัปเกรดได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาหยุดใช้งานระหว่างภารกิจ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดต้นทุนการปฏิบัติการ แต่ยังทำให้สามารถนำกลับมาใช้งานได้อย่างทันท่วงทีเมื่อจำเป็น การลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์และโครงสร้างยังทำให้มีโอกาสถูกตรวจจับน้อยลง เพิ่มความได้เปรียบด้านความลับโดยไม่กระทบต่อสมรรถนะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Elbit System ยังมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความเป็นอัตโนมัติ โดยใช้ เอ ไอ สำหรับการจดจำเป้าหมายอัตโนมัติ การปรับเส้นทางการบินให้เหมาะสม และการตอบสนองภารกิจแบบปรับตัวได้ ทำให้โดรนสามารถจัดการงานได้มากขึ้นโดยไม่ต้องควบคุมตลอดเวลา เปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติการมุ่งเน้นที่กลยุทธ์ภารกิจมากกว่าการควบคุมรายละเอียด Elbit Hermes สี่ร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นหนึ่งใน UAV แบบยุทธวิธีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก และด้วยการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ยังคงเป็นผู้นำด้านระยะเวลาการบิน ความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีขั้นสูงหากคุณชื่นชอบระบบป้องกันประเทศล้ำสมัย และต้องการติดตามข้อมูลล่าสุดด้านการทหารและเทคโนโลยีการบิน อย่าลืมกดติดตาม Luxury Auto และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวเชิงลึกและเนื้อหาพิเศษของเรา